ซึ้งน้ำใจจนน้ำตาร่วง ลุงพลร่ำไห้ ซึ้งยูทูบเบอร์แห่เชียร์ล้น พาลูกตรวจ DNA ลั่น พร้อมช่วยถ้ามีคนโดนจับ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2564 ที่สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีรายงานว่า เวลา 10 นาฬิกา ลุงพลกับป้าแตน พร้อมด้วยทนายโนบิ ได้พาน้องโอมกับน้องน้ำมนต์ ลูกชายทั้งสองคนของลุงพลเข้าพบเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเก็บวัตถุพยาน โดยมีตาชาญและยายจำลองเดินทางมาให้กำลังใจน้องโอมกับน้องน้ำมนต์ด้วย ทางด้านนายกฤษดาโลหิตดี หรือทนายโนบิกล่าวว่า วันนี้เป็นเพียงการเก็บวัตถุพยาน ไม่ใช่การสอบปากคำ เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีการเก็บวัตถุพยานของคนในครอบครัว จนครบแล้ว ขาดเพียงน้องโอมกับน้ำมนต์ที่ยังตกหล่นทั้งนี้วันนี้ตำรวจจึงเชิญมาเก็บวัตถุพยานเพื่อให้ครบถ้วน ตามกระบวนการโดยการเก็บวัตถุพยานของเยาวชนนั้น ผู้ปกครองมีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ ซึ่งลุงพลก็ได้เซ็นยินยอมเพื่อให้ความร่วมมือกับตำรวจ สำหรับการเก็บเส้นผมพร้อมรากก็เพื่อนำไปตรวจในขั้นตอนที่ลึกลงไป ซึ่งการเก็บวัตถุพยานที่เป็นเส้นผมหรือเส้นขนนั้น เนื่องจากพื้นที่จุดพบศพน้องชมพู่มีเส้นผมตกอยู่ เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องนำตัวอย่างเส้นผม บุคคลใกล้ชิดไปเปรียบเทียบ เพื่อเป็นการตัดข้อสงสัยในกระบวนการสืบสวนสอบสวน โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่านอกจากน้องโอมกับน้ำมนต์แล้ว เด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านก็ถูกเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกัน ส่วนในเรื่องการสอบปากคำหลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วทางด้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เปิดเผยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า ก่อนจะพาลูกชายทั้งสองคน คือน้องโอมกับน้ำมนต์ไปที่สภ.กกตูม เพื่อไปเก็บวัตถุพยาน หลังจากที่ตำรวจมาส่งหนังสือเชิญลูกชายทั้งคู่ให้ไปเก็บวัตถุพยาน ตนไม่ได้กังวล และลูกชายก็ไม่ได้เครียดอะไร ตนได้บอกลูกเพียงว่าให้ตอบตำรวจไปตามข้อเท็จจริง ตามสิ่งที่พบเห็น ครอบครัวตนก็ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดในระหว่างรอเจ้าหน้าที่ลุงพลก็ไม่ได้แสดงความกังวล แต่มีท่าทีร่าเริง หยอกล้อกับยูทูบเบอร์อย่างเป็นกันเอง โดยลุงพลโชว์ฝีมือการแทงสนุกมือเดียว ซึ่งลงหลุมทั้ง 3 ครั้ง ถือว่าแม่นมาก นอกจากนี้ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ ลุงพลยังเล่านิทานให้ยูทูบเบอร์ฟังอย่างสนุกสนาน จากนั้นเวลา 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่เริ่มทำการเก็บวัตถุพยานจากน้องโอมและน้ำมนต์ โดยมีลุงพลกับป้าแตน พร้อมด้วยทนายโนบิเข้าไปด้านในเพื่อสังเกตการด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเก็บวัตถุพยาน 2 ชั่วโมง ก่อนจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ ลุงพลกล่าวภายหลังจากการเสร็จสิ้นกระบวนการเก็บวัตถุพยาน ว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บตัวอย่างเส้นผมของโอมกับน้ำมนต์คนละ10เส้น โดยเก็บพร้อมรากเพื่อเป็นวัตถุพยาน ซึ่งทางตำรวจแจ้งว่าเป็นการเก็บให้ครบตามกระบวนการ ครอบครัวก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ และเชื่อว่าการเก็บวัตถุพยานในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในทางคดี เพื่อคลายข้อสงสัยต่างๆ รวมถึงข้อสงสัยของญาติที่มีต่อกัน โดยหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ลุงพลได้โชว์ลูกคอร้องเพลง สิ่งเดียวที่อ้ายขอ ซึ่งเป็นเพลงของลุงพลที่ร้องคู่กับหนุ่มทัศนชัย ประพันธ์คำร้องโดยอนุชา นารสศรีทา และมีการเผยแพร่ทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ โดยลุงพลร่วมร้องเพลงดังกล่าวกับยูทูบเบอร์ที่มาไลฟ์สดอยู่หน้าสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร เพื่อมอบให้แฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจ นอกจากนี้ลุงพลยังกล่าวถึงเหตุการณ์ดราม่ากรณียูทูบเบอร์ขวางรถตำรวจ ว่าเกิดจากความไม่เข้าใจกัน หลังจากเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จสิ้น ตำรวจได้แจ้งว่าจะพากลับที่พัก แล้วตำรวจก็ถามว่าจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก่อนหรือไม่ ลุงพลตอบว่าแล้วแต่เจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นตำรวจก็พาตนกับป้าแตนขึ้นรถแล้วขับออกไป แต่สิ่งที่ทำให้ลุงพลข้องใจคือตำรวจขับรถหลบออกด้านหลัง ทั้งๆที่สื่อมวลชนรออยู่ด้านหน้าเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ขณะที่อยู่ในรถได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารของตำรวจ มีการพูดนัดแนะให้รถตู้คันหนึ่งไปอีกทาง แล้วให้รถตู้คันที่ลุงพลนั่งไปไปอีกทาง ตนก็เริ่มรู้สึกสงสัย โดยขณะนั้นมีเหล่ายูทูบเบอร์และสื่อมวลชนจำนวนมากที่รออยู่ด้านหน้าก็ไม่ทราบว่าตำรวจจะพาตนไปไหน เพราะไม่มีใครออกมาแจ้ง ประกอบกับพฤติกรรมการขับรถของตำรวจที่มีลักษณะคล้ายกับการหลอก จึงปรากฏภาพดังกล่าวขึ้นลุงพลกล่าวอีกว่าหากมีการดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์มองว่าไม่เป็นธรรม เพราะเขาเองก็ไม่ได้ทำให้รถหรือทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย ดังนั้นหลังจากนี้หากยูทูบเบอร์คนใดถูกดำเนินคดี ก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทางด้านนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนบอกกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่าก่อนจะพาลูกชายไปสภ.กกตูมเพื่อเก็บวัตถุพยาน ตนไม่ได้มีความกังวล และลุงพลก็ได้เซ็นยินยอมเพื่อแสดงให้เห็นว่าครอบครัวให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี ส่วนเหตุการณ์ดราม่ากรณียูทูบเบอร์ขวางรถตำรวจ เกิดจากการเข้าใจผิดและไม่ได้สื่อสารกัน ซึ่งหลังจากลุงพลออกจากห้องจับเท็จ ตำรวจได้ถามทั้งลุงพลและตนว่าจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่ ซึ่งลุงพลตอบว่าแล้วแต่ตำรวจ ส่วนตนตอบไปว่ายังไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะเหนื่อย แต่ทางตำรวจไม่ได้ออกไปแจ้งสื่อมวลชนที่รออยู่ด้านนอกให้ทราบ จึงเกิดความสับสน ซึ่งตนมองว่าหากตำรวจไปแจ้งให้ทราบตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดภาพแบบนี้ และตนก็ไม่สามารถแจ้งใครล่วงหน้าได้ เพราะหลังจากออกจากห้องจับเท็จตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ ดังนั้นสังคมไม่ควรมองเหตุการณ์แค่ด้านเดียวแล้วโจมตียูทูบเบอร์เพราะทุกคนไม่มีเจตนาร้ายเขาทำไปเพราะเป็นห่วงป้ากับลุงบรรยากาศที่สภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนายชาญหลาโพหรือตาชาญได้เดินทางมาให้กำลังใจน้องโอมกับน้องน้ำมนต์โดยตาชาญกล่าวว่าการเก็บวัตถุพยานนั้นตำรวจก็ทำตามกระบวนการทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือโดยก่อนหน้านี้ก็มีการเก็บวัตถุพยานจากคนในครอบครัวทุกคนจนครบแล้วรวมถึงตนเองเจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บหลักฐาน3อย่างคือเส้นผม DNA ที่กระพุ้งแก้มและขนเพชรโดยเก็บไปตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆส่วนการเก็บจากน้องโอมกับน้ำมนต์ตาชาญก็มองว่าช้าเกินไปแต่ก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจและตนก็ยังมั่นใจว่าลูกหลานทุกคนบริสุทธิ์ตาชาญกล่าวด้วยว่าเมื่อคืนฝันดีมากฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมาขี่หลังซึ่งการที่ฝันเห็นเด็กที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมาขี่หลังเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นตนจึงเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวและเชื่อว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้เร็วๆวันนี้ทางด้านนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่เปิดเผยกรณีเครื่องจับเท็จว่าบนเครื่องจับเท็จหากมีการไล่ตามลำดับคือการหายใจเหงื่อที่ปลายนิ้วความดันโลหิตหรือชีพจรซึ่งกราฟจะทรงๆแบบเดิมแต่ถ้ามีการโกหกกราฟจะสูงหรือดีดขึ้นกว่าปกติสำหรับขั้นตอนการเข้าเครื่องจับเท็จในช่วงแรกนักจิตวิทยาและตำรวจจะพูดให้ผู้เข้าเครื่องจับเท็จผ่อนคลายพูดคุยเรื่องทั่วไปมีการสอบถามเรื่องปกติแต่ถึงขั้นตอนที่เปิดเครื่องมือจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ส่วนต่างๆในร่างกายจะเริ่มถามคำถามแบบปลายปิดลักษณะเป็นใช่หรือไม่เท่านั้นโดยที่คำถามแต่ละคำถามจะมีความหมายทางจิตวิทยาที่ต่างกันถึงแม้ว่าดูแนวคำถามจะใกล้เคียงกันก็ตามเพื่อทดสอบความรู้สึกโดยสังเกตทั้งรูปร่างหน้าตาภาษากายและคำพูดน้ำเสียงที่ตอบออกมาสำหรับอัตราการเต้นของหัวใจสภาวะปกติอยู่ที่ 60-80 ครั้งต่อนาทีแต่ถ้าหากเป็นสภาวะผิดปกติจะอยู่ที่ 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีโดยหน้าจอที่ปรากฏให้เจ้าหน้าที่และนักจิตวิทยาเห็นกราฟแสดงคือความดันลมหายใจคลื่นสมองเมื่อพูดโกหกทุกอย่างจะเพิ่มค่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทางด้านนายผ่องวิภาอายุ 69 ปีพ่อของลุงพลกล่าวว่าที่ผ่านมาตนได้ติดตามข่าวสารมาโดยตลอดทราบว่าลุงพลจะเข้าเครื่องจับเท็จก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเพราะเชื่อว่าลูกชายไม่ใช่คนก่อเหตุตำรวจก็ทำไปตามกระบวนการลูกชายก็ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดตนก็ลุ้นเอาใจช่วยลูกชายเสมอบอกลูกเสมอว่าให้สู้ๆส่วนกรณีที่ป้าแตนรู้สึกไม่สบายใจหลังมีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนพูดว่าจะจับลุงพลนั้นตนมองว่าเป็นการปรักปรำใส่ร้ายหากผลสุดท้ายลูกชายถูกจับตนก็คิดว่าตำรวจคงจับแพะ ตนก็จะประกันตัวลูกชายมาสู้คดีอย่างแน่นอน มาถึงตอนนี้พ่อไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าตำรวจจะจับคนร้ายตัวจริงได้ เพราะเวลาก็ล่วงเลยมานานแล้ว แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้พ่อเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม หากใครเป็นคนร้ายก็คงนอนเครียดไม่มีความสุข นายผ่องพ่อของลุงพลกล่าว ส่วนทางที่บ้านของลุงพล วันนี้มีเหล่ายูทูบเบอร์เป็นจำนวนมาก ไลฟ์ตามติดชีวิตลุงพล ขณะเดียวกันพบว่านางพงสุดาเชื้อคนแข็ง หรือย่าของน้องอาชิ ได้แต่งกายด้วยชุดภูไทย พร้อมกับเครื่องทำพิธี 3 อย่าง ประกอบด้วยธูป9ดอก พวงมาลัยดอกดาวเรือง9พวง และไข่ไก่9ฟอง รำแก้บนศาลพญานาค ศาลแม่ตะเคียนข้างบ้านลุงพล การรำดังกล่าวเรียกว่าฟ้อนภูไทย เป็นวัฒนธรรมและศิลปะการแสดงประจำถิ่น ย่าของน้องอาชีบอกว่า เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ก่อนที่ลุงพลกับป้าแตนจะเดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จ ตนได้ไปไหว้ศาลกลางบ้าน ขอให้คุ้มครอง กระทั่งเมื่อวานติดตามข่าวก็ทราบว่า ลุงพลกับป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จเป็นเวลานาน รู้สึกเป็นห่วง จึงเดินทางมาที่บ้านของลุงพลเวลา 18 นาฬิกา เพื่อจุดธูปขอพร พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา กับแม่นางตะเคียนโสระพีที่อยู่ในศาลเพื่อขอพร พ่อปู่ปาริจิตนาคราช ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ขอให้คุ้มครองลุงพลกับป้าแตนให้ปลอดภัย กระบวนการพิสูจน์ตัวเองผ่านไปด้วยดี ตนรู้สึกดีใจมาก จึงมารำแก้บน และมั่นใจเกิน 100% ว่าลุงพลกับป้าแตนบริสุทธิ์ มั่นใจว่าตำรวจจะจับคนร้ายตัวจริงได้ และตนได้บนต่อว่าให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว หากจับได้ก็จะกลับมารำแก้บน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ